งานดิจิทัลอาร์ตสุดยิ่งใหญ่ Thailand Digital Arts Festival สองพันยี่สิบสอง บริษัทสยามพิวรรธน์จำกัด บริษัทไอคอนสยามจำกัด ร่วมกับพิพิธภัณฑ์บ้านดำของดรถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติ KASIKORN X ผู้สร้างสรรค์ Coral แพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่จะสร้างโอกาสไร้ขอบเขตให้แก่ศิลปิน และนักสะสม และบริษัท แพลน บี มีเดีย จำกัดมหาชน ในฐานะ Media Partner ที่จะช่วยเผยแพร่งาน ดิจิทัลอาร์ตผ่านเครือข่ายจอดิจิทัลของแพลน บี ทั่วประเทศ พร้อมด้วยศิลปินไทยชั้นนำที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชีวิต ร่วมกันจัดงาน Thailand Digital Arts Festival สองพันยี่สิบสอง หรือ ที ดี เอ เอฟ สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกของโลก ที่จะมีการนำผลงานศิลปะมาจัดแสดงในรูปแบบผลงานจริงและรูปแบบไฟล์ดิจิทัล ร่วมจัดแสดงมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ชิ้น นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์วงการศิลปะไทย ที่มีศิลปินร่วมจัดแสดงผลงานมากที่สุด และหลากหลายสาขาที่สุด ผลงานจะจัดแสดงระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาบนพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตร ณ เจริญนครฮอลล์ชั้น M และ Icon Arts and Culture Space ชั้น แปด ณ ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์
ใช่ก็วันนี้มันมีได้เป็นหนึ่งในศิลปินทีเอ่อ ที แดฟ อะค่ะของพี่ดอยทิเบตอะค่ะมันมีส่งงานเอ่อหนังสั้นไปเพราะว่ามันมีเองก็แบบชอบทำพวกเกี่ยวกับ การแสดงหรือว่าล่าสุดก็คือทำกำกับด้วยค่ะพิเศษเพราะว่าศิลปินแบบเก่งๆเยอะมากเลยมันมีเป็นแบบถือว่าน้องเล็กสุดอะค่ะในนี้เข้าเข้าเข้าค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขนาดว่าแบบ ไม่ถึงกับขนาดแบบขนาดทุกคนนะคะมันมีเป็นเป็นน้องเล็กอะค่ะใช่เป็นน้องเล็กเป็นน้องเล็กค่ะในนี้ อีกเยอะค่ะไม่ยังต้องทำอีกเยอะเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยงานที่มีส่งเข้าไปเนี่ยจะเป็นงานเอ่อ เป็นงานหนังสั้นซึ่งหนังสั้นอันเนี้ยชื่อว่า Starlight เป็นหนังที่มันมีได้กำกับเองเล่นเองแล้วเขียนบทเองค่ะแล้วก็ได้ส่งไปเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็ที่เอ่ออินเดียซึ่งได้สองที่เลยได้รางวัลสองที่ใช่ใช่ค่ะรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราทำงานแบบในวงการเนี้ยเนาะเราทำทั้งแบบร้องเพลงแล้วก็เล่นละครมาใช่ไหมคะก็นานอยู่ละครเวทีด้วยแต่ว่าพอเรามีโอกาสได้ลองทำกำกับดูก็สนุกอะค่ะได้สนุกแล้วก็ขอฝากงานนะคะ ที แดฟ นะคะที่ไอคอนสยามชั้นเจ็ดนะคะตอนนี้คืองานจะมีถึงตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเลยค่ะ